ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ที่บริษัท เพ็ญศิริ พลาสติก จำกัด จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งมีกำลังการติดตั้งอยู่ที่ แปดร้อย กิโลวัตต์ เป็นการติดตั้งประเภท Rooftop หรือการติดตั้งบนหลังคา จากการตรวจสอบกำลังการผลิตไฟฟ้าของโรงงานนี้ด้วยโปรแกรม พี วี ซิส หนึ่งในค่าที่สำคัญที่สุดคือค่า Performance Ratio เป็นค่าที่แสดงประสิทธิภาพของโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งอัตราส่วนที่ดีควรจะมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และจากการคำนวณแสดงให้เห็นถึงศักยภาพการผลิตไฟฟ้าที่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเท่ากับ แปดสิบเอ็ดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลังคาโรงงานไม่มีเงาจากต้นไม้ใหญ่หรืออาคารสูง เราจึงสามารถออกแบบวางแผงโซลาร์เซลล์ได้เต็มพื้นที่ของหลังคา และโรงงานหันหน้าไปทางทิศตะวันตก สามารถจัดวางแผงโซลาร์เซลล์ได้ทั้งสองฝั่งหลังคา ทำให้สามารถผลิตไฟได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เมื่อเริ่มเข้าสู่การติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ของ Irradiance การติดตั้งประกอบไปด้วยขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง การติดตั้งโครงสร้างรับแผงโซลาร์เซลล์ สอง การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ สาม การเดินสายไฟ ดี ซี สี่ การติดตั้งอินเวอร์เตอร์และตู้เชื่อมต่อระบบไฟ ห้า การเดินสายไฟ เอ ซี หก การติดตั้งอุปกรณ์อื่นๆ รองรับระบบโซลาร์เซลล์ เจ็ด การตรวจสอบระบบ หนึ่ง การติดตั้งโครงสร้างรับแผงโซลาร์เซลล์ ทีมงานของ Irradiance Solar ได้มีการสำรวจพื้นที่ก่อนติดตั้งโซลาร์เซลล์ พบว่ากระเบื้องหลังคาของลูกค้าไม่พร้อมสำหรับการติดตั้ง เราจึงให้คำปรึกษาเรื่องการเปลี่ยนหลังคาของโรงงาน รวมถึงออกแบบและบริการติดตั้งหลังคาใหม่ให้กับลูกค้า เพื่อให้สามารถใช้ระบบโซลาร์เซลล์ได้อย่างปลอดภัย เป็นไปตามมาตรฐานทางวิศวกรรม ส่วนแรกหลังจากการเจาะหลังคา เพื่อติดตั้งอุปกรณ์จับยึด ทีมงานจะต้องทาน้ำยากันรั่วซึมบนหลังคาทุกจุด เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานในการปฏิบัติงานของทุกๆโครงการ เมื่อติดตั้งอุปกรณ์จับยึดแล้ว เราจึงติดตั้งรางสำหรับแผงโซลาร์เซลล์ในลำดับต่อไป ส่วนที่สอง คือการติดตั้งสลิง lifeline การติดตั้ง walkway การติดตั้งราง support walkway การติดตั้งราง support walkway เป็นทางเดินสำหรับการก่อสร้างและซ่อมบำรุงบริเวณบนหลังคา เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ที่ขึ้นมาปฏิบัติงาน ส่วนที่สาม คือการติดตั้งรางเดินสายไฟ การติดตั้งรางเดินสายไฟเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับระบบโซลาร์เซลล์ เนื่องจากระบบจะทำงานได้จำเป็นจะต้องใช้สายไฟในการเชื่อมต่อ เพื่อนำไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ไปใช้งาน ซึ่ง cable tray ที่เราใช้วัสดุเป็นเหล็กชุบกัลวาไนซ์สามารถป้องกันสนิม มีอายุการใช้งานยาวนานหลายปี และมีความแข็งแรงเทียบเท่ากับเหล็กรูปพรรณ สอง การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ ในส่วนของการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ เราจะใช้ชุดอุปกรณ์จับยึด End Clamp และ Mid Clamp ในการล็อกแผงโซลาร์เซลล์กับรางที่ติดแผงที่เราติดเอาไว้ก่อนหน้านี้ โดยไซต์งานนี้เราใช้แผง monocrystalline Tier วันขนาด ห้าร้อยสี่สิบ วัตต์ ซึ่งทั้งโครงการใช้จำนวนในการติดตั้งทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ แผง โดยใช้การต่ออนุกรมแบบ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสี่ แผงค่ะ สาม การเดินสายไฟ ดี ซี ถัดมาเมื่อติดตั้งแผงเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องเดินสายไฟ ดี ซี ต่อออกจากแผงโซลาร์เซลล์ไปยังห้องควบคุมระบบไฟ เพื่อทำการแปลงไฟกับเครื่องอินเวอร์เตอร์ในลำดับต่อไปค่ะ สี่ การติดตั้งอินเวอร์เตอร์และตู้เชื่อมต่อระบบไฟ ในส่วนของการติดตั้งอินเวอร์เตอร์และตู้เชื่อมต่อระบบไฟ หนึ่ง เราจะต้องติดตั้งตู้ ดี ซี Fuse Box เพื่อรวมสายไฟ ดี ซี และป้องกันไม่ให้อุปกรณ์ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้รับความเสียหาย หากเกิดกระแสไฟฟ้าลัดวงจรจากแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ สอง อินเวอร์เตอร์หรือตู้แปลงกระแสไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์ สายงานนี้เราติดตั้งแบบ สาม เฟส หกสิบ กิโลวัตต์ ทั้งหมด สิบเอ็ด เครื่อง สาม ตู้ เอ ซี เอส หรือ Access Control System เป็นตู้รวบรวมไฟ เอ ซี จากอินเวอร์เตอร์ ก่อนจะส่งไปให้กับตู้ ซี บี Box สี่ ตู้ ซี บี Box จะเป็นตู้ควบคุมไฟหลักของระบบโซลาร์เซลล์ ก่อนจะนำส่งไปยังตู้ เอ็ม ดี บี ของลูกค้า ห้า เราจำเป็นจะต้องติด Smart Logger เพื่อ Monitoring ระบบโซลาร์เซลล์ทั้งหมด เช่น ดูค่าพลังงาน และตรวจสอบการทำงานของระบบไฟฟ้าเป็นต้น และ หก สุดท้าย เราติดตั้งตู้ Protection Relay เพื่อป้องกันไฟจากระบบโซลาร์เซลล์ไหลย้อนออกไปที่การไฟฟ้า อาจทำให้เกิดอันตรายแก่เจ้าหน้าที่ที่มาปฏิบัติงานได้ค่ะ ห้า การเดินสายไฟ เอ ซี เราจะต้องเดินสายไฟ เอ ซี หรือไฟกระแสสลับออกจากอินเวอร์เตอร์ และส่งต่อไปยังตู้ เอ ซี เอส เพื่อทำการแปลงไฟฟ้าจากกระแสตรงให้กลายเป็นกระแสสลับสำหรับการใช้งานของเครื่องจักรภายในโรงงาน หก การติดตั้งอุปกรณ์อื่นๆ รองรับระบบโซลาร์เซลล์ สำหรับการติดตั้งอุปกรณ์อื่นๆ เพื่อรองรับหรือ support ระบบโซลาร์เซลล์ประกอบไปด้วยอุปกรณ์ดังนี้ หนึ่ง การติดตั้งเครื่อง Weather Station หรือสถานีตรวจวัดอากาศ ประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์ต่างๆ ที่จะใช้ตรวจวัดสภาพแวดล้อม เพื่อนำมาใช้วิเคราะห์สมรรถภาพของเซลล์แสงอาทิตย์ เช่น เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ เซ็นเซอร์วัดความชื้นในอากาศ เซ็นเซอร์วัดความเร็วลม และเซ็นเซอร์วัดแสงแดด สอง การติดตั้งสาย ground หรือสายดิน บริเวณโดยรอบแผงโซลาร์เซลล์ สายดินจะทำหน้าที่ป้องกันกระแสไฟฟ้าส่วนเกิน ให้ไหลตามสาย ground ไปยังหลักดินที่ปักไว้ เพื่อความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้า และเพื่อป้องกันความปลอดภัยให้กับระบบโซลาร์เซลล์ สาม และเนื่องจากแผงโซลาร์เซลล์อยู่บริเวณด้านบนหลังคา อาจจะทำให้มีเศษฝุ่น เศษทรายหรือสิ่งต่างๆ มาบดบังแผงโซลาร์เซลล์ ทำให้แผงโซลาร์เซลล์ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ เราจึงต้องติดตั้งระบบน้ำล้างแผง ซึ่งปริมาณน้ำที่ต้องการต่อไซต์งานจะมีปริมาณไม่เท่ากัน เพราะมีปัจจัยหลายอย่าง เช่น ความสูงของหลังคา จำนวนที่ติดตั้ง ซึ่งไซต์งานนี้เราจึงใช้ปั๊มน้ำขนาด สามร้อยห้า วัตต์ เพื่อให้เพียงพอต่อการล้างทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์ทั้งโครงการค่ะ สี่ ที่นี่เรามีการเชื่อมบันไดลิงหรือบันไดปีนตามรูปแบบมาตรฐานสากล และติดตั้งไว้ สอง จุดด้วยกัน ซึ่งบันไดของที่นี่มีทางขึ้นลงทางเดียวอยู่ที่ส่วนท้ายของโรงงาน ส่วนบันไดอีกจุดหนึ่ง เป็นบันไดที่เชื่อมระหว่างหลังคาแรกไปยังหลังคาจั่วเล็กที่อยู่ด้านบน เพื่อให้สามารถเดินสำรวจบริเวณโดยรอบได้อย่างทั่วถึง ห้า เพิ่มเติมสำหรับโรงงานนี้ ทีมงานมีการติดตั้งแอร์หรือเครื่องปรับอากาศบริเวณห้องควบคุมระบบไฟ เพื่อควบคุมอุณหภูมิภายในห้อง เพราะมีผลต่อการทำงานของตู้ควบคุมต่างๆ เช่น ตู้ เอ็ม ดี บี และตู้อินเวอร์เตอร์ หากมีอุณหภูมิไม่คงที่ จะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานลดลงได้ รวมถึงติดตั้งทีวีภายในห้องเพื่อ monitoring ระบบได้อย่างสะดวกค่ะ เจ็ด การตรวจสอบและทดสอบระบบ และหลังจากที่ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ทั้งหมดครบเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องทำการตรวจสอบการทำงานของระบบก่อนส่งมอบงาน เช่น ตรวจวัดกระแสไฟของสายกราวด์ ตรวจวัดแรงดันของสายไฟภายในตู้ ดี ซี Fuse Box ใช้ Phase Rotation ตรวจว่าไฟฟ้าทำงานครบทุกเฟสที่เราติดตั้งหรือไม่ และมีการตรวจระบบ Monitoring เพื่อดูค่าพลังงาน สภาพอากาศ การจ่ายไฟ และโหลดการใช้ไฟฟ้าถือเป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก เพราะการตรวจสอบเป็นการเตรียมความเรียบร้อยก่อนส่งมอบงานให้กับลูกค้า หากเกิดปัญหาทางทีมงานจะได้รีบแก้ไขได้ทันเวลาค่ะ และหลังจากส่งมอบงานเรียบร้อยแล้ว เรายังมีบริการหลังการขาย หากเกิดเหตุขัดข้องหรือติดปัญหาบางส่วน ไปจนถึงการบำรุงรักษาระบบ ทางเรายินดีที่จะเข้าไปแก้ไขและดูแลลูกค้าตามที่ได้ระบุไว้ในสัญญา เช่น การล้างทำความสะอาดแผง การเข้าไปตรวจเช็คค่าพลังงานให้ลูกค้า การเข้าไปแก้ไขซ่อมแซมในส่วนต่างๆ และการรับประกันประสิทธิภาพการทำงานของแผงโซลาร์เซลล์ยาวนานถึง ยี่สิบห้า ปี จากการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ให้กับบริษัท เพ็ญศิริ พลาสติก จำกัด ช่วยลดค่าไฟต่อเดือนได้ สามแสนสองหมื่น บาท และตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี จะลดค่าไฟได้ทั้งสิ้นรวม เก้าสิบหก ล้านบาทค่ะ ในสถานการณ์โควิดช่วงนี้ทำให้ผู้ประกอบการหลายท่านเป็นกังวลกับภาวะเศรษฐกิจในเรื่องของการลงทุน Irradiance ขอแนะนำเลยว่าเลือกลงทุนกับโซลาร์เซลล์ตอนนี้ไม่ขาดทุนแน่นอนค่ะ นอกจากจะช่วยประหยัดค่าไฟในยุคเศรษฐกิจแบบนี้แล้ว ในอนาคตก็จะช่วยลดต้นทุนในธุรกิจของคุณได้เช่นเดียวกัน Irradiance เราพร้อมเสมอที่จะเดินไปข้างหน้ากับธุรกิจของคุณ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ